สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ พิธีบวชนาคก่อนที่ชายไทยเราจะบวชเป็นพระเนี่ยแหละค่ะ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมต้องเรียกว่านาค ทั้งๆที่ถ้าเราไปดูตามหลักจริงๆอ่ะ พญานาคซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานเนี่ยกลับบวชไม่ได้ซะงั้น เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่คะ ซับซ้อนไหม
ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันสะท้อน ความสัมพันธ์ที่อาจจะดูแปลกๆนะครับ ระหว่างความเชื่อเรื่องพญานาคที่เรามีกันอยู่ กับพิธีกรรมสำคัญในพุทธศาสนาคือการบวช มองเผินๆเนี่ยเหมือนจะขัดกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ดูขัดกัน
แต่กลับอยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานมาก
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดูค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งจากพระวินัยปิฎกที่เป็นเหมือนกฎระเบียบของสงฆ์แล้วก็จากมุมมองพวกตำนานความเชื่อต่าง ๆ ที่เล่าๆกันมา เพื่อจะหาคำตอบว่าอ้าวทำไมพญานาคบวชไม่ได้ แต่ชื่อนาคเนี่ยกลับถูกเอามาใช้แบบให้เกียรติกันในพิธีสำคัญนี้ได้
ครับเป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้แหละครับทำไมกฎว่าอย่างหนึ่งแต่ธรรมเนียมปฏิบัติเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับวิธีที่ความเชื่อต่างๆเนี่ยมันปรับตัวมันผสมผสานกันได้
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนากันเลยดีกว่า จุดแรกคงต้องไปดูกฎเกณฑ์ที่เป็นทางการก่อนเลยใช่ไหมคะ ในพระวินัยปิฎกหรือหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ท่านว่าไว้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ครับ ถ้าดูตามหลักพระวินัยปิฎกเลยนะครับ ซึ่งก็เปรียบเหมือนเป็นธรรมนูญของคณะสงฆ์นะครับ พญานาคเนี่ยถูกจัดอยู่ในประเภทสัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉาน
ใช่ครับ ซึ่งตามพุทธบัญญัติแล้ว สัตว์เดรัจฉานถือเป็นอนุปสัมปัน
อนุปสัมปันคำนี้หมายความว่ายังไงคะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อนุปสัมปันหมายถึงเป็นผู้ที่ไม่สามารถทำการอุปสมบทได้ครับ คือบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาไม่ได้ มีการระบุไว้นะครับว่าบุคคลประเภทไหนสิ่งมีชีวิตแบบไหนที่บวชไม่ได้ ซึ่งสัตว์เดรัจฉานก็เป็นหนึ่งในข้อห้าม
ชัดเจนเลยนะคะว่าตามกฎคือไม่ได้เลย แล้วมันมีเรื่องราวเบื้องหลังไหมคะว่าทำไมถึงต้องมีกฎข้อนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพญานาคเลยเนี่ย เหมือนเคยได้ยินว่ามีตำนานเล่าถึงที่มาใช่ไหมคะ
มีครับมีเป็นตำนานที่อธิบายที่มาของพุทธบัญญัตินี้โดยตรงเลย เล่ากันว่ามีพญานาคอยู่ตนหนึ่งเกิดความเลื่อมใสมากศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบบสุดๆเลย อยากจะบวชครับ อยากปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากกำเนิดเดิมของตัวเองที่เป็นนาคเนี่ย
แต่ เป็นพญานาคนี่คะ ไม่ใช่มนุษย์ แล้วจะบวชได้ยังไงล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ แต่ด้วยความที่อยากบวชมากๆ ปรารถนาแรงกล้า พญานาคตนนั้นก็เลยใช้ฤทธิ์แปลงกายเป็นมนุษย์ครับเป็นชายหนุ่มรูปงามเลยนะ
อ๋อ แปลงกายมา
ใช่ครับ แล้วก็เดินทางไปขอบวชกับพระสงฆ์ซึ่งพระท่านก็ ไม่ทราบหรอกครับว่านี่คือพญานาคแปลงมา เห็นว่าเป็นผู้มีศรัทธาก็เลยบวชให้
แล้วเรื่องไปแดงไปโป๊ะแตกได้ยังไงคะว่าไม่ใช่คน
ตามตำนานก็เล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ ขณะที่นาคภิกษุรูปนั้น จำวัดอยู่ในกุฏิ เกิดเผลอหลับไปตอนกลางคืน ทีนี้พอหลับไปอาจจะเพราะจิตอ่อนกำลัง หรือบางตำนานก็ว่าโดนน้ำฝนอะไรทำนองนั้น
ค่ะ
ฤทธิ์ที่แปลงกายไว้มันก็เลยเสื่อม คลายออก ร่างกายก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ก็คือเป็นงูใหญ่ นอนขดเต็มกุฏิเลย
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย งูใหญ่อยู่ในกุฏิพระ
ใช่ครับ คงตกใจกันน่าดู พอดีมีพระภิกษุรูปอื่นเดินผ่านมา เห็นเข้าพอดี ก็ตกใจมาก รีบนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงคะ
พอพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ก็ทรงเรียกนาคภิกษุนั้นมาสอบถาม แล้วก็ได้ตรัสสอนนะครับว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นมีสิ่งที่เรียกว่า อัตภาพ
อัตภาพ
ครับ คือสภาวะทางกายภาพที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการประพฤติพรหมจรรย์ให้มันเจริญงอกงามในธรรมวินัยนี้ได้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่เองสินะคะที่มาของพุทธบัญญัติที่ห้ามสัตว์เดรัจฉานบวช ก็เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ป้องกันปัญหาต่างๆ เพราะว่าร่างกายมันไม่เอื้อจริงๆ
ถูกต้องครับ เหตุผลหลักเลยคือเรื่องสภาวะอัตภาพนี่แหละ คือกายภาพของสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันไม่สามารถจะครองผ้าเหลือง ผ้ากาสาวพัสตร์หรือปฏิบัติกิจของสงฆ์ร่วมกับพระรูปอื่นๆ ได้อย่างสมบูรณ์ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดกลับร่างเดิมตอนกำลังทำสังฆกรรม หรือตอนออกบิณฑบาตอะไรงี้
โห คงจะวุ่นวายน่าดูเลยค่ะ
ใช่ครับ มันก็จะเกิดความวุ่นวาย แล้วก็อาจจะทำให้คนเสื่อมศรัทธาได้ การบัญญัตินี้ก็เลยเป็นการรักษาความเรียบร้อย ความเหมาะสมของสมณเพศไว้
พอพญานาคตนนั้นถูกห้ามไม่ให้บวชต่อ แล้วก็ต้องสึกออกไป เขาคงเสียใจมากเลยนะคะ อุตส่าห์ตั้งใจมาสักขนาดนั้นศรัทธาเต็มเปี่ยม แต่มาเจอข้อจำกัดทางกายภาพแบบนี้
เสียใจมากครับ แต่ด้วยความที่ยังศรัทธามั่นคงอยู่นะ ก็เลยได้กราบทูลขอต่อพระพุทธเจ้า ว่าถึงแม้ตัวเองจะไม่มีวาสนาได้บวชต่อแล้วเนี่ย แต่ก็ขอฝากชื่อของตนเองไว้ในพระพุทธศาสนาหน่อยได้ไหม เพื่อเป็นอนุสรณ์
ขอฝากชื่อ ฝากไว้ยังไงคะ
พญานาคก็ทูลขอว่าเพื่อเป็นการระลึกถึงศรัทธาแรงกล้าของตนเองเนี่ย ขอให้ในอนาคตข้างหน้า กุลบุตรหรือผู้ชายที่จะเข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ได้รับการเรียกชื่อว่านาคก่อนในช่วงก่อนที่จะเข้าพิธีบวชจริง
อ๋อ
ครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความตั้งใจของตนแล้วก็ให้ชื่อของนาคเนี่ยยังผูกพันอยู่กับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ต่อไป
เข้าใจแล้วตรงนี้เองที่เป็นจุดเชื่อมโยงโดยตรงเลยว่าทำไมเราถึงเรียกคนที่กำลังจะบวชว่านาค มันคือการระลึกถึงศรัทธาของพญานาคตนนั้นในตำนานนี่เอง
ใช่เลยครับ และพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ทรงเห็นถึงศรัทธาที่มันยิ่งใหญ่จริงๆของพญานาคตัวนี้ ก็เลยทรงอนุญาตตามที่ขอ ก็เลยเกิดเป็นธรรมเนียมเรียกคนที่เตรียมจะบวชว่านาค สืบต่อกันมา เป็นเหมือนกันให้เกียรติแก่ศรัทธานะครับ แม้ว่าจะบวชไม่ได้ตามกฎก็ตาม
แต่มันก็มีอีกมุมมองหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้มองแค่เรื่องการระลึกถึงพญานาคตนนั้นตนเดียว แต่เป็นการให้เกียรติพญานาคในภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นอีก ในฐานะที่พญานาคเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเหมือนกัน
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่านอกจากตำนานเรื่องพญานาคมาขอบวชแล้วเนี่ย มันยังมีคติความเชื่อ แล้วก็เรื่องราวอื่น ๆ อีกเยอะเลยครับ ที่สะท้อนบทบาทของพญานาค ในฐานะเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา ซึ่งความเชื่อแบบนี้แพร่หลายมาก ๆ ในวัฒนธรรมแถบอุษาคเนย์บ้านเรานี่แหละครับ
มีตัวอย่างไหนที่เด่นๆ ชัดๆ บ้างคะที่แสดงบทบาทนี้ของพญานาค
ตัวอย่างที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักกันดีที่สุดก็คือเรื่องพญานาคมุจลินครับ
อ๋อ พญานาคมุจลิน
ใช่ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ 6 หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ ๆ เลย ตอนนั้นพระองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกนะครับ บังเอิญเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหนักมาก ฝนตกติดต่อกัน 7 วันเลย
ค่ะ
พญานาคมมุจริน ซึ่งอาศัยอยู่ในสระน้ำใกล้ ๆ แถวนั้น ก็ขึ้นมาเลยครับ ใช้ลำตัวขนดกายวงรอบพระวรกายพระพุทธเจ้าไว้7ชั้น แล้วก็แผ่พังพานใหญ่ ปกป้องพระองค์จากลมฝนตลอด 7 วันนั้นเลย
โห เรื่องนี้ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ เห็นภาพเลยว่าพญานาคเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธเจ้าโดยตรง แล้วมุมมองนี้มันเชื่อมโยงกับการเรียกผู้บวชว่านาคยังไงคะ มันต่างจากเรื่องแรกแค่ไหน
คือถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับ การเรียกผู้ที่เตรียมจะบวชว่านาคเนี่ย มันไม่ใช่แค่การระลึกถึงศรัทธาของพญานาคตนนั้นอย่างเดียวแล้ว แต่มันยังเป็นการให้เกียรติด้วย
ให้เกียรติ
ใช่ครับ ให้เกียรติต่อสถานะ และก็บทบาทของพญานาคโดยรวมเลย ในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีฤทธิ์ผู้พิทักษ์ศาสนา และก็นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ อย่างที่เรารู้กันว่านาคสัมพันธ์กับน้ำ
ค่ะ จริงด้วย
การให้ชื่อนาคกับผู้ที่เข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันก็เลยเปรียบเสมือนการยกย่อง การยอมรับในความสำคัญของพญานาค ตามคติความเชื่อแบบนี้ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมีสองความหมายซ้อนกันอยู่ ความหมายแรกก็คือระลึกถึงศรัทธาของพญานาคในตำนานที่อยากบวชแต่บวชไว้ได้ ส่วนความหมายที่สองก็คือเป็นการให้เกียรติบทบาทโดยรวมของพญานาคเลย ในฐานะผู้ปกป้องผู้สนับสนุนศาสนาตามความเชื่อที่มีอยู่ทั่วไป
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งสองนัยยะนี้ถึงแม้จะมีที่มาจากเรื่องเล่าต่างกันนิดหน่อย แต่ผลลัพธ์มันเหมือนกัน ก็คือการนำชื่อนาคมาใช้ในพิธีกรรมก่อนบวช
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เรามีกฎพระวินัยที่ห้ามบวชชัดเจนเลย เพราะเรื่องสภาวะอัตภาพ ข้อจำกัดทางกายภาพ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเรากลับให้เกียรติมาก ๆ ด้วยการใช้ชื่อนาคกันอย่างแพร่หลายเลย มันดูเหมือนมีความตึงเครียดหรือความไม่ค่อยลงรอยกันอยู่ลึกๆไหมคะ แล้วสังคมหรือวัฒนธรรมเราจัดการกับความตึงเครียดตรงนี้ยังไงคะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ของกระบวนการที่เรียกว่าการประนีประนอมทางความเชื่อ หรือถ้าศัพท์วิชาการหน่อยก็ syncretism
Syncretism การผสมผสานความเชื่อ หมายถึงเอาความเชื่อที่อาจจะต่างกันมาปรับให้เข้ากันได้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป็นการผสมผสานกันอย่าง ชันฉลาดนะครับ ระหว่างหลักการกฎเกณฑ์ของพระพุทธศาสนา ซึ่งก็มาจากอินเดียใช่ไหมครับ กับความเชื่อดั้งเดิมที่ผู้คนในดินแดนแถบอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขามีอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งเรารู้กันดีว่าแถบบ้านเราเนี่ยมีความเชื่อเรื่องพญานาค เรื่องงูใหญ่ เรื่องพลังที่เกี่ยวกับน้ำอะไรพวกเนี้ยเข้มข้นมาก อย่างรากลึกมานาน ก่อนพุทธศาสนาจะเข้ามาอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่พุทธศาสนาจะเข้ามาแล้วแบบล้มล้างความเชื่อเดิมเรื่องนาคทิ้งไปเลย กลับใช้วิธีหาทางผสานความเชื่อเก่าเข้ากับคำสอนใหม่แทน
ถูกต้องครับ การอธิบายเรื่องพญานาคกับการบวชในลักษณะที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหมือนกลไกที่ทำให้ความเชื่อเรื่องพญานาคยังอยู่ได้นะครับ ยังคงดำรงอยู่ได้ แล้วก็ยังมีความสำคัญอยู่ในบริบทใหม่ที่เป็นพุทธแล้ว การให้เกียรติด้วยชื่อนาคเนี่ย มันการเปิดพื้นที่ให้พญานาคยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้พิทักษ์ เป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปได้ โดยที่ไม่ไปขัดแย้งกับหลักการใหญ่ของพระวินัยโดยตรงไงครับ
มันเหมือนเป็นการหาจุดสมดุลที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือเคารพกฎเกณฑ์ แต่ก็ไม่ละเลยความศรัทธาหรือความเชื่อดั้งเดิมที่คนเขามีอยู่แล้วทำให้ทั้งสองอย่างมันอยู่ด้วยกันได้
แม่นยำมากครับ มันคือการปรับตัวที่ทำให้ศาสนาพุทธ สามารถหยั่งราก แล้วก็ผสมกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่าง ราบรื่น การตีความเรื่องสภาวะอัตภาพว่าเป็นแค่ข้อจำกัดทางกายภาพ ไม่ใช่การดูถูกดูแคลนหรือด้อยค่าทางคุณธรรมเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การผสมผสานนี้มันเป็นไปได้ด้วยดี
พอเข้าใจกระบวนการ syncretism หรือการผสมผสานความเชื่อแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้มองประเพณีบวชนาคไม่ใช่เรื่องเล่าสนุกสนุกตามตำนานแล้วนะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการปะทะสังสรรค์ การผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย
ครับผม มันแสดงให้เห็นพลวัตหรือความเคลื่อนไหวระหว่างกฎเกณฑ์ที่เป็นทางการ กับพลังของศรัทธาความเชื่อพื้นถิ่น ที่มันปรับตัวเข้าหากันได้อย่างสร้างสรรค์มากๆ
เอาละค่ะ การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกสักครั้งนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยทำให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นว่า ตามหลักพระวินัยจริง ๆ แล้ว พญานาคบวชเป็นพระไม่ได้นะคะ เพราะจัดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมีสถานะเป็นอนุปสัมบัน คือมีข้อจำกัดทางกายภาพบวชไม่ได้นั่นเอง
ครับ แต่การที่เราเรียกผู้ที่เตรียมจะบวชว่านาคเนี่ย มันก็มีที่มาสำคัญอยู่สองส่วนหลักๆหนึ่งก็คือเพื่อระลึกถึง และก็ให้เกียรติศรัทธาอันแรงกล้าของพญานาคในตำนานนู้น ที่ถึงจะบวชไม่ได้ แต่ก็ทูลขอฝากชื่อไว้ 2. ก็คือเพื่อเป็นการให้เกียรติบทบาทของพญานาคโดยรวมเลย ในฐานะที่เป็นผู้มีฤทธิ์ผู้อุปถัมภ์ผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา ตามคติความเชื่อที่แพร่หลายในบ้านเรา
และปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของการประนีประนอมทางความเชื่อ หรือ syncretism ที่ว่านี่แหละค่ะ ที่หลักการทางพุทธศาสนา สามารถผสมผสานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมเรื่องนาคในภูมิภาคอุษาคเนย์ได้อย่างลงตัวทำให้ทั้งกฎเกณฑ์ แล้วก็ความเชื่อสามารถอยู่คู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้
แล้วเรื่องนี้มันมีความหมายหรือความสำคัญกับผู้ฟังยังไงบ้าง คือการที่เราเข้าใจที่มา เข้าใจความหมายที่มันซ้อนๆกันอยู่แบบนี้เนี่ย มันก็ช่วยให้เรามองประเพณีบวชนาคที่เราคุ้นเคยกันดี ด้วยความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับทำให้เห็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ระหว่างกฎระเบียบ เกร็ดตำนาน พลังของศรัทธา และก็การปรับตัวทางวัฒนธรรม
วัฒนธรรม ความเชื่อเนี่ยมันมีชีวิตนะ มันมีการปรับเปลี่ยนผสมผสาน เพื่อให้เข้ากับบริบทใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆ สังคมทั่วโลกเลย
ครับ ก่อนจะลากันไปวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองหนึ่งที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ มันเหมือนจะบอกเราไกลๆว่าศรัทธาที่แท้จริงนั้น ทรงพลังและมีความหมายเสมอ แม้ว่าผู้ที่มีศรัทธานั้นอาจจะไม่ได้มีสถานะ หรือรูปแบบทางกายภาพที่ตรงตามเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่มนุษย์เรากำหนดขึ้นมาทั้งหมดก็ตาม
เป็นข้อคิดที่ชวนให้เรากลับไปมองคำว่าศรัทธาในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ นะคะ ว่าบางทีแก่นแท้ของมันอาจจะอยู่เหนือข้อจำกัดทางรูปธรรม หรือสถานะที่เรามองเห็นภายนอกก็ได้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ